FM WORLD เจ็ดสิบ แรงตู้แอร์มาแล้วครับผม ราคารวมเบ็ดเสร็จอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม เริ่มต้นดาวน์นะครับ อุปกรณ์ สอง ชิ้น ให้กับพี่น้องเฉพาะตัวรถเนี่ย เราให้พี่น้องดาวน์พิเศษอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท เป็นล้อหน้าขนาดใหญ่ ล้อหลังขนาดใหญ่ ขยับได้ทั้งล้อหน้าล้อหลัง เพลาหลังเป็นเพลาแบบแกนตรงหรือ planetary gear มีไฟสปอตไลท์ส่องสว่างในยามค่ำคืนนะครับผม แล้วเพลาหน้านี่เป็นเพลาตั้ง ล้อหน้าใหญ่และขยับได้นะครับ เป็นกระทะแบบขยับได้ ตัวนี้เริ่มต้นดาวน์เฉพาะตัวรถอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับพี่น้อง เทอร์โบ เจ็ดสิบ แรงตู้แอร์ สี่ สูบ สี่ จังหวะ เป็นระบบ Direct Injection นะครับ ตัวนี้สำหรับพี่น้องที่สนใจตัว เจ็ดสิบ แรง เหมาะสำหรับการทำไร่อ้อยได้อย่างสบายนะครับ ดูเพลาหน้าเป็นเพลาตั้งตรงนะครับ ระบบปิดสามารถที่จะลงโคลนลงตมโดยที่ไม่ต้องห่วงและสบายใจเรื่องโคลนตมที่จะเข้ามาอุดในระบบของลูกปืนต่างๆ ตัวนี้ปลอดภัยครับ แล้วก็เป็นเพลาขนาดใหญ่จริงๆครับพี่น้อง เพลาใหญ่ตั้งตรง สามารถที่จะดันได้อย่างสบายใจ สนใจติดต่อเข้ามากับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด นะครับ ผมอยู่ที่จังหวัดเลย อยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพู และอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับพี่น้อง ตัวนี้มีสำหรับพี่น้อง สามารถติดต่อเข้ามาได้ เพลาหลังมีกระบอกไฮดรอลิกช่วยในการกดได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ กระบอกไฮดรอลิกคู่นะครับ ด้านหลัง ช่วยในการยกและกดใช้กระบอกไฮดรอลิกในการยกกดตัวนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ เจ็ดสิบ แรงม้าเป็นตู้แอร์นอกที่พร้อมส่งมอบกับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ล้อก็ใหญ่โตทั้งหน้าทั้งหลัง พร้อมส่งมอบให้กับพี่น้อง แน่นอนครับผมติดต่อเข้ามา ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด ขอบคุณครับ